สรุปเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้เรียนมาในหน่วยที่สี่นี้ที่ได้ให้ชื่อว่าคิดให้ครบ เริ่มต้นธุรกิจอย่างมั่นคงนะ การคิดให้ครบเราควรจะต้องคิดถึงความพร้อมของเจ้าของ คิดถึงสินค้าและบริการมีรายละเอียดอย่างไรคิดถึงเรื่องการตลาดคิดถึงเรื่องรูปแบบของธุรกิจ คิดถึงเรื่องการบริหารจัดการคิดถึงเรื่องการผลิตคิดถึงเรื่องการเงินและคิดถึงเรื่องแหล่งทุน ในแง่ของความพร้อมนะเราต้องคิดถึงไอเดียทางธุรกิจ ประสบการณ์ความถนัดความมุ่งมั่นและจุดชนวนที่จะทำให้เราก้าวเข้าสู่ความเป็นเจ้าของกิจการ สินค้าหรือบริการ รูปแบบการใช้งาน ความต้องการของผู้บริโภค การตลาดคิดถึงฐานลูกค้า ระดับราคาสินค้าของเรา แนวทางในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ รูปแบบธุรกิจจำเป็นต้องดูถึงวิธีการซื้อขาย การจดทะเบียนธุรกิจให้ถูกต้องตามกฎหมาย การบริหารจัดการ จะต้องดูไปถึงกำลังคนค่าใช้จ่ายและระบบที่จะนำมาใช้บริหารจัดการ การผลิต แน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับโรงงานสถานที่เครื่องจักรวัตถุดิบกรรมวิธีการผลิตและต้นทุนการผลิต ในเรื่องของการเงินจะต้องดูถึงเรื่องของการลงทุนนะและผลตอบแทนที่จะได้จากการทำธุรกิจ แหล่งเงินทุนคิดถึงเรื่องเงินทุนเงินกู้นะจะใช้ในสัดส่วนเท่าไหร่จะใช้ จะหามาได้อย่างไร นอกจากนี้หลังจากที่เราคิดถึงเรื่องประเด็นต่างๆอย่างน้อยแปดประการที่ที่ที่นำเสนอมาแล้วนะเราจะต้องคิดไปถึงเรื่องผู้ที่มี ความเกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้เสียในกิจการ เสร็จแล้วเราก็ต้องโยงกลับไปที่ วงจรการทำธุรกิจภาพทั้งสามภาพจะมาซ้อนกันอยู่ภายใต้ผลประกอบการจากธุรกิจในรูปของกำไร